สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะพาไปดูความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่โดนซ้ำเติมนั่นเองครับเพราะว่ามีมือดีแอบเผาไร่อ้อยแจ้งความตำรวจก็ยังไม่มาดูแถมบอกให้ไปถ่ายคลิปคนร้ายมานั่นเองครับ อาละวาดกันหนักเหลือเกินชาวไร่อ้อยทุกข์หนักคนร้ายแอบจุดไฟไร่เผาอ้อยผู้เสียหายกว่า 20 รายแทบทั้งหมู่บ้านช้ำใจหนักไปแจ้งความตำรวจไม่มาตรวจที่เกิดเหตุแถมบอกให้ไปถ่ายคลิปคนร้ายมาเป็นหลักฐานนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับเมื่อวันที่ 9 กันยายนนายประสิทธิ์ปวันเนอายุ 50 ปีเจ้าของไร่อ้อยในพื้นที่บ้านโนนระเวียงหมู่ที่ 2 ตำบลบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวนอนทุกข์ใจมากว่า 2 ปีหลังถูกคนร้ายแอบมาลักลอบจุดไฟเผาไร่อ้อยหลายครั้งแจ้งความแล้วแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าซึ่งที่ผ่านมาในระยะเวลา 1 เดือนคนร้ายก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งผู้เสียหายรวมกว่า 20 รายมูลค่าความเสียหายกว่า 500,000 บาทตัดพ้ออยากเลิกปลูกอ้อยช้ำใจหนักไปแจ้งความตำรวจไม่มาตรวจที่เกิดเหตุตำรวจบอกให้ไปถ่ายคลิปคนร้ายมา ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณ 23.30 น.นายประสิทธิ์เผยว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนจึงลุกออกมาดูแต่ก็ไม่เจออะไรจึงเอะใจจากนั้นประมาณตี 3พ่อตาที่นอนอยู่กระท่อมข้างบ้านวิ่งมาตะโกนเรียกบอกว่าไฟไหม้ไร่อ้อยตนเองและภรรยารีบคว้าถังน้ำไปฉีดเพื่อสกัดไฟแต่ก็ไม่ทันไฟได้ลุกไหม้ป่าอ้อยเสียหายทั้งหมดนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกเหตุการณ์ถูกแอบเผาไร่อ้อยเกิดขึ้นทุกปีตอนนี้ชาวบ้านกว่า 20 รายได้รับความเดือดร้อนชาวบ้านไปแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรต้องทำไร่อ้อยแบบหวาดระแวงภายในคืนเดียวคนร้ายก่อเหตุถึง 3 ครั้งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อ้อยที่ถูกเผาไฟลำต้นตายและไม่มีการเจริญเติบโตทำให้ไม่สามารถนำไปขายได้ซึ่งการลงทุนปลูกอ้อยมีค่าใช้จ่ายสูงมากที่ผ่านมายืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครเนื่องจากว่าไม่ใช่ไร่อ้อยของตนเพียงคนเดียวที่ถูกเผาเพราะมีไร่อ้อยของชาวบ้านเกือบทั้งหมู่บ้านที่ถูกเผาเช่นเดียวกันตนเองคาดว่าเกิดจากปัญหายาเสพติดเสพยาแล้วหลอนจึงมาก่อเหตุและคิดว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้านวอนตำรวจเร่งติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดตอนนี้ชาวบ้านต่างพากันนอนผวากลัวว่าคนร้ายจะแอบมาจุดไฟ อ้อยที่เหลืออีกนั่นเองครับ นี่ก็คือเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ อย่างไรเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องไปตามจับคนร้ายเพื่อให้ชาวไร่อ้อยได้อุ่นใจกันบ้างนะครับ เพราะอย่างไรพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เขาก็ต้องทำทุนต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายกว่าจะได้ขายอ้อย ก็ต้องรอกันอีกนานนั่นเองครับ อย่างไรก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็เช่นเคยช่วยแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆชาวไร่อ้อยหลายๆคนมารับชมรับฟังกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ